何？お前はもう死んでいる。
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาและเสียงที่ไม่เหมาะสมน้องๆหนูๆที่รับชมควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปพวกเราชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะแควสเจ็บคอ
ให้กูเอาไงกันเนี่ยวะเอาไงดีวะ เอ้ย เอเอมาแล้ว ก็ขอผม flip flow flow ก็เริ่มจะ flip หัวก็เริ่มจะทริปยังไม่เมาเอาให้นี่อีกสักกระซิบสักกระจิบคิดถึงนักร้องไทยแล้วกูอยากจะ rip ให้ละซิบเพราะมันน่ะลาวเหมือนกระติบว่าไงเล็บมึงรอคอยออยขมิบตาขยิบขอให้รัวยิบรัวยิกรัวเด็กพวกมึงนะโคตรจะซิกยืนเต้นตูดบิด
ทูที่วัน สวัสดีครับ นี่ก็พร้อมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรคนนี้ชื่ออะไรครับแนะนำตัวกันเลยคนนี้ ชื่ออะไรครับซอยใหญ่ของเรา
เอ่อพาพาพาเพื่อน
พาพาใคร
พาเพื่อนมาตัดผมฟรีวันนี้ใช่
คนนี้เหรอครับ คนนี้เหรอครับ คนนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้กี่หัวแล้วกี่หัวแล้ว
ห้าหัวแล้วครับ
โอ้ไม่ใช่หัวจะสิบหัวแล้วเหรอ
กับ จะสิบแล้วครับ เหลืออีก
เจ็ดเจ็ดตัดเป็น
อันนี้น้องเจสไปสามแล้วผมผมไปห้าแล้วคนนี้
อ๋อตัดต่อตัดต่อตัดต่อ
อันนี้ ตัดต่อโอเคแล้วเดี๋ยวส่งต่อ คุณโตโต้นะฮะ มา เสร็จแล้วนะฮะ นี่ก็ลองทรงนะฮะ เหลือแค่ กันขอบนะอันนี้ก็จะเสร็จแล้ว อ่า ค่อนข้างจะเยอะเลยครับวันนี้ เออ แล้วนะครับ นี่ก็เดี๋ยวไทยสวัสดิ์ เก็บตีนผมนะครับ ตีนผมนะครับไม่ใช่ตีนครูนะ <laughs> ตีนผมหมายถึงตีนผมตรงนี้นะโอเค โอเค ไป คุณนะอันนี้
เจ๊หน่อยคนสวยอ่ะ
มือสมัครนะคะ มือจับจูดนะคะ
เหรอ
ครับผม
น้องเจ๊ได้กี่หัวแล้วน้องเจ๊
อันนี้น่าจะหัวที่ ห้าห้าหรือหกนี่แหละค่ะ
คุณดาวก็
อ๋อเหรอ
ครับ
ทางพุทธศาสนาของเฮาต่อไปเด้ออันนี้ฝากไว้เนาะ
และนี่ก็ตัดเสร็จแล้วครับผม ครับผมเป็น ผลงานจากอุปกรณ์ของซิลด้านะครับผมก็เสร็จแล้วครับลองทรงนะครับผม ครับผมโอเคครับผม เฉยๆเลย
นายแบบของเราครับ นี่คือนายแบบ อนาคตไกลแน่นอนคนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชื่อ ดอท
ดอทบาดอท
ชื่อนก
มาแล้ว
อ่า
สุดยอดว่ะ
อืม
แจ๋วสวย
เอาตรงไหนบอกพี่เขา
ต้องนักเรียนป่ะครับ
เอาตัดตัดมึงนี่ออกนี่ตัดมึงนี่ออกให้สั้นๆมึงนี่ก็ตัดหมด
โอเค โอเค
ตัดสันมองนี่ก็ตัดเหมือด
อ่า เดี๋ยวตัดให้รอๆเลย
อ่า
บ้าโตผู้บ่าวบ้าน อันนี้หมู่บ้านไหนเนี่ยผู้บ่าวผู้บ่าวมันว่านี่
อัน
เป็นผู้บ่าวหรือผู้สาว
ผู้บ่าว
ว้าว
มาผู้หวานแล้ว
แม่นวะ แห่ง บ้านหยังก่อนเขาเอิ้น
บ้านนั่น
บ้านหนองแว้งบ้านหนองเรือ
บ้านน้อง บ้านหนองเลีย
อ่าหนังเรือ
ตามเมืองภูสนแต
ยอด
เอาทำไมไม่กลุ่มนี้ให้น้องหน่อย
เออลืมลืมลืมตายแล้วขอโทษครับขอโทษครับพี่
ปัดออกก่อนปัดออกก่อน
โอ้ โอ้ตายแล้ว โอ้ยลืมไป ตายแล้ว
จ้างกันนะ
โอ้ขอโทษ โอ้อันนี้เป็นมุกนะครับผม
มันเป็นมุกค่ะมันเป็น้มุก
โอ ยตายแล้ว โอ้ย
หยอกลูกค้าหยอกลูกค้า
เจ้าก็ว่าบอกข่อยเนาะโอ้ยเบาดอท หายใจออกไหม
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวคลายให้
ออก อ่า
รัดเกิน รัดเกินไปลูกค้าหายใจไม่ออก อืม เปิดข้าง
Few moments later.
น้ำ
น้ำกินครับ
เอาน้ำให้ไม่ไม่ไม่มีโฆษณาไงก็เลยเอาสติ๊กเกอร์
อ๋อสติ๊กเกอร์ออก
สปอนเซอร์ใหญ่เขา
นี่ไง
จะว่า
ลูกเจ้าของบริษัทน้ำ
สปอนเซอร์ใหญ่เขาจะว่าไม่ได้เลยโฆษณาไม่ได้เลย กินกาแฟไหม
กาแฟเหรอ เอาอีก โอ้ มันว่ามีกระจกไหม
ยิ้มเออ
ยิ้มเออยิ้มใส่กล้อง
เออ
เออ
บอกอะไรก็ทำหมดเนาะ
เอ้ยเขาทาไป
ได้หมดนี่ล่ะบอกเขาทำอะไรเขาทำหมดเด้อ
วันทยาวุฒ
ครับนี่ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
สุดยอด
หมดแถวตรง
เดี๋ยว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 อีโตวิลีเด้อไอ้ไปเมื่อไหร่เด้
ไม่ได้นะ
โอ้
เกมมึงเริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว
เป็นงานเลย ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ดูไง
เนี่ยเขาจีเนี่ย แก เอ้ยเอ้ย อะไรเอ้ยใครตีแม่งเลย ไอ้เนี่ยเขา แกบอกว่า ผมอยู่โฆษณาให้ครับแป๊บนึง
แล้วถาบอกว่าถาโดนหลายน้ำไผ่เนี่ย แม่นบอกไม่นี่บอตัดผม
แกบอกว่าใส่ไข่ไม่พอแกเอาไปอู้แต่มันต่อคิวนานเนี่ย
อ่ะนี่ตัดผมให้เสร็จแล้ว
ออกคิวนานเนี่ย
ต่อตั้งแต่ตีห้าเลยนะตอนนี้กี่โมงแล้วจนบ่ายโมงอ่ะ
อืม
คิดดูเพิ่งได้กินอ่ะตั้งแต่ตีห้าจนบ่ายโมงอ่ะ
อ๋อ
ไม่อร่อยดิฮะ
ทำไมถึงนานขนาดนั้น
ก็ตอนแรกก็ต่อคิวแหละเด็กเยอะ
อืม
ก็เลยไปนอนรอ
อืมหลับเลยทีนี้
หลับยาวเลย
มีคลิปหลุดด้วย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
เฮ้ยนี่เดี๋ยวชิมของแกดู
อืม ต่อคิวตั้งแต่กี่โมงนะ อ๋อต่อคิวตั้งแต่กี่โมง
เย้
แต่ตีห้า
เหรอแต่ผมเห็นแกทำ
เดี๋ยวดู
เฮ้ย
ประมาณเจ็ดแปดโมง
แกจะกลับแล้ว
เฮ้ยวันเดียาหุด
อืม
เออ ยอดเลยว่ะ ต่อใครก็ ไอ้ เออต่อ
สวัสดีครับหลังจากที่ตัดผมอ่า
มัวต้องเขามาไกลไปไปไป
หลังจากที่เราทำบุญลงทานตัง
ต่อยไป อีกสองเก้า
เหรอหลังจากที่เราทำบุญลงทานเสร็จใช่ไหม
เออมา
เราขากลับเราก็แวะไส้กรอกเมืองพลที่อยู่ใน
ไส้กรอก
หลืบในซอกที่มันอร่อยที่สุดอันนี้นี่ร้านแกนี่มาดูร้านแกนี่
นี่วะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรวะ แวะหน่อย แวะหน่อยอร่อยชัวร์อ่า
อร่อยชัวร์
ทางเข้านะครับเดี๋ยวมาดูดูคนขาย
ไปแล้ว
เอาเมื่อกี้เอาอะไร
เอาหมูกับวุ้นเส้นอย่างละห้าครับพ่อ
เอาหมูห้าวุ้นเส้นห้าครับ
รอแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอนี่นี่มาดูดิ
ครับผม มาใกล้ๆนะฮะ
นี่อร่อยเลยเนี่ย เปิดเปิดมานานหรือยังครับ
ดูดี
นานแล้วครับ
ป้า
ครับผม
นานแล้วครับ
อ๋อ
เปิดครับถ้าถามหน้าถ้าถามนานจะเปิดหน้ามึงอะตอนนี้
ไม่วันนั้นมาไม่เจอเลยว่าป้าทำอันนี้ใหม่ใช่ไหม
ทำนี้ใหม่ครับ
อ่าอ๋อ อร่อยเลยครับ
ครับ
แก
ก่อน
ร้านใหม่
มีส้มแกมีส้มด้วยเนี่ย
ต้มหมูครับอร่อย
ส้มหมูอันนี้ส้มหมูส้มหมูส้มหมู
สมู
อร่อยอร่อย
ส้มหมู อร่อย
โอ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วอีกแล้วกูหาเรื่องฆ่ากูแล้ว
เฮ้ย
โอ้อยู่ในซอกเลยนะฮะ มาแล้ว
เขาเลี้ยวเขาเลี้ยวมาในเมืองพลแก
สี่แยก เมืองพล
ไม่ไม่มาจากมาจากทางขอนแก่นใช่ไหม
ก็
มาจากขอนแก่นแล้วก็ ไฟแดงที่สองก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานี่
อืม
ไปทางสองห้อง
เออไปทางหนองสองห้อง
เออ
แล้วก็เลี้ยวขวาไฟไฟแดงทางนี้เจอร้านแกเลย
เจอร้านเลยนะครับ
อืม
โอ้แวะหน่อยอร่อยแน่นะครับผม
อืม
ดีครับผม
ไส้กรอก
เอามากินเป็นตัวอย่างมันไอ้
ไหนอันไหน
คนทางบ้านเบิ่งดู
อันไหนซุปอะครับจังจักไม่เนี่ย
เอาเลย
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้วุ้นเส้น
โอเค วุ้นเส้นครับ
วุ้นเส้น
อันนี้วุ้นเส้นเหรอ
อีกอันหนึ่งชาคิด
เฮ้ยไม่เขาเลิกกันแล้ว
โอ้ย
นี่นะครับดูดูดูนี่ดูโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยวุ้นเส้น อืมอร่อยจริงว่ะ อร่อยว่ะ
โอ้
อืม
กินเป็นเป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ยสุดยอดครับ
พริก
ลูกโดดเนาะบัดนี้
สุดยอดเลยว่ะ
อ๋อนี่ผักครับหยิบเลย
อืม นี่หมักให้เลย
นี่เลยนะครับ
หยิบเลยครับหยิบเลยมีพริกพริกอยู่ในนั้น
มีพริกด้วยนะครับผมโอ้แบบยืนกินนะครับผม คือแบบดีอ่ะคือดีอะครับ
เม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด
ฮะนั่งกินก็ได้ครับ
นั่งกินก็ได้ครับ
อืม
<laughs> ยืนก็ได้
โอ้มันมีที่นั่งเนาะโอ
อ่านั่งนั่งได้
้
อืมบาง
ครับนั่งได้
อร่อยเลยป๋า
อันนี้ขิงครับนี่ขิง
อร่อย
มีจริงด้วย
ขิงดอง
อันนั้นวุ้นเส้นวุ้นเส้นยังไม่ได้ใส่วุ้นเส้นเยอะเดี๋ยว
อืม
หมูล้วนๆ ผมปนมา
อืม
มาให้ป๋าสิบบาทครับ
ไม้ละสิบครับ
อืมสิบบาท
ไม้ละสิบ อร่อย
อร่อย ฝากมากินด้วยครับ
ฝากมากินด้วยนะครับผม
เราครับอร่อย
โอเค
เยี่ยม
เยี่ยมเลย เอานี่นี่นี่เอาเอา ของบ้านเพิ่นบ่อยู่เอาถุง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  ถุงถุงนี่ถุง ถุงอ่ะของบ้านเพิ่น บ่รู้ดอกอันนั้นคนซื้อใส่กล่องโทรศัพท์แม่นบ่น่ะมันแจ้งตำรวจบ่นั่งจับหูอยู่น่ะ ไปไปแม่ Run.